เราก็ได้สู้กันอย่างเต็มที่ แต่ว่า เราคิดว่าแมตช์นี้มันไม่ค่อยแฟร์สำหรับเราเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรแมตช์ที่เหลือก็เราก็จะพยายามสู้ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นไปได้น้องถ้าเลือกได้ก็คิดว่าระบบไอ้ทัชสกรีนอะไรเนี่ยค่ะน้องว่ามันไม่ค่อยเสถียรมันใช้งานไม่ค่อยได้ผลค่ะ ก็ใช่ค่ะ แล้วมันทำให้เกมการเล่นต้องสะดุดต้องบางโอกาส มันก็เสียโอกาสไปซะดื้อๆโดยที่
เราว่ากัน
ใช่มันคิดว่ามันไม่ work อะระบบเนี้ยค่ะ
แรกในชีวิตผมนะผมโค้ชมาประมาณ 20 กว่าปีนะครับ ผมไม่เคยได้ใบแดงเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าระบบของการตัดสินเนี่ยมันการพิจารณาของกรรมการเนี่ยคืออะไรนะผมก็ไม่ได้แสดงกิริยามารยาทที่ไม่สุภาพ ผมก็ถามกรรมการและถามฝ่ายตัดสิน เพราะว่ามันเป็นโมเมนตัมของการที่เรากำลังจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าระบบมันไม่ได้โชว์เนี่ย ผมก็ถามว่ามันคืออะไรที่มันไม่ได้โชว์ขึ้นมา เพราะเราก็กดไปตั้ง2ครั้งแล้วเนี่ยในการที่จะเปลี่ยนตัว แล้วก็บอกว่าระบบมันไม่โชว์ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันไม่โชว์ แล้วสุดท้ายก็มาให้ใบแดงผมเนี่ย คือประเทศไทยเราเสียโอกาสนะครับ คือจะเรียนว่า ผมพยายามที่จะแข่งขันอย่างมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ ทีมเราก็ไม่ได้คิดที่จะเอาเปรียบคู่ต่อสู้เลยนะครับ แล้วสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักกับสถานการณ์ที่มันเป็นลูกที่จะมีผลเกี่ยวกับการแพ้ชนะนะครับ นี่คือความรู้สึกทั้งหมดของผม แต่ว่าการแข่งขันก็ได้จบสิ้นไปแล้ว ยังไงผมก็ไม่ได้ทำอะไรก็มันเอาชัยชนะกลับคืนมาไม่ได้นะครับ